วันนี้ผมจะพามาชม Isuzu D-Max All New ตัวท็อปสภาพเดิมโรงงานจะสวยแค่ไหนมาชมกันครับ สวัสดีครับกลับมาพบณพงศ์อีกเช่นเคยนะครับจากเต็นท์ SOMYONG CARCENTER อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับณพงศ์นะครับมีรถมานำเสนอนะครับเป็นรถสภาพเดิมโรงงานนะครับค่อนข้างสวยใสไร้ริ้วรอยนะครับคุณภาพดีเยี่ยมนะครับตัวนี้คือนะครับ Isuzu D-Max All New SPACECab นะครับเครื่องยนต์ ดี ดี ไอ นะครับซึ่งเป็นตัว Z นะครับตัวท็อปนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับว่าสภาพเดิมโรงงานยังไงตามมาเลยครับ สำหรับคันนี้นะครับก็เหมือนที่ณพงศ์บอกนะครับตัวนี้นะครับเป็นรถสภาพเดิมโรงงานนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้านะครับหรือไฟตัดหมอกนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับไฟหน้านะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับเดิมๆเลยนะครับยังไม่มีการเปลี่ยนนะครับส่วนตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับสำหรับแม็กนะครับตัวนี้ณพงศ์เปลี่ยนให้แล้วนะครับเป็นแม็กของ Isuzu นะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับมาพร้อมกับยางมิชลินนะครับ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับตัวนี้เป็นยางปี สองพันสิบเก้า นะครับใช้กันยาวๆเลยนะครับตัวนี้ณพงศ์จัดให้ฟรีเลยนะครับเดี๋ยวไล่มาดูนะครับด้านข้างนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นตัวยกสูงนะครับสัญลักษณ์ Hi-Lander นะครับสวยใสเลยนะครับตัวนี้ยังไม่มีริ้วรอยเลยนะครับไล่ลงมานะครับตัวนี้เป็นบันไดนะครับสำหรับตัวสูงนะครับก็จะมีบันไดข้างนะครับเป็นตัว Hi-Lander นะครับตัวนี้เป็นตัวเดิมโรงงานเลยนะครับสภาพค่อนข้างดีนะครับเจ้าของเดิมรักษาดีมากนะครับไล่มาที่มือจับนะครับตัวนี้เป็นโครเมียมเลยนะครับและกุญแจนะครับตัวนี้เป็นกุญแจรีโมทนะครับเป็นกุญแจ central lock นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายนิดนึงนะครับสำหรับคันนี้นะครับสำหรับด้านท้ายนะครับก็เหมือนณพงศ์บอกนะครับคันนี้เป็นรถสภาพเดิมโรงงานนะครับไฟท้ายนะครับก็เดิมนะครับสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับตัว Z นะครับหมายถึงตัวท็อปนะครับ ดี ดี ไอ วี จี เอส นะครับก็เป็นของตัวเดิมโรงงานยังไม่มีการแกะเลยนะครับส่วนกันชนท้ายนะครับก็เป็นตัวเดิมโรงงานนะครับและตัวนี้นะครับแม็กไลเนอร์นะครับก็เป็นของเดิมโรงงานนะครับเป็น D-Max นะครับเป็นแม็กไลเนอร์เดิมนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารกันนะครับว่ามีออปชั่นอะไรดีๆให้ท่านดูนะครับตามณพงศ์มาเลยครับ อ่ะมาตามมาชมเลยนะครับห้องเครื่องห้องโดยสารนะครับสำหรับห้องโดยสารนะครับคันนี้นะครับเป็น smart cab นะครับเปิดกว้างได้เลยนะครับเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับตัวนี้นะครับเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับมาพร้อมกับพวงมาลัย power นะครับสี่ก้านนะครับส่วนชุดเครื่องเสียงนะครับตัวนี้มาชุดเดิมโรงงานนะครับรองรับได้หมดเลยนะครับตัวนี้ไม่ว่าจะเป็น เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ ซี ดี พี สาม นะครับต่อสาย อาร์ค หรือเชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้เลยนะครับตัวนี้อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะครับตัวนี้สตาร์ทให้ฟังเลยนะครับเครื่องเดิมโรงงานเลยนะครับ อ่าแก๊กเดียวติดเลยนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับ อ่าสำหรับตัว เกียร์นะครับเป็นเกียร์ manual นะครับเกียร์ธรรมดานะครับห้า speed นะครับแอร์ก็เป็นแอร์ manual นะครับสี่ระดับเลยนะครับชุดเครื่องเสียงนะครับดังกระหึ่มเลยนะครับตัวนี้อ่าฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนิดนึงนะครับสำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนะครับเลขไมล์นะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้นนะครับย้ำนะครับทุกอย่างเดิมทุกจุดโรงงานนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะครับว่าตัวนี้มีอะไรให้ท่านดูนะครับอ่าเดี๋ยวตามน้าพงมาเลยครับอ่ามาตามมาชมห้องเครื่องนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ย้ำอีกทีนะครับเดิมโรงงานนะครับทุกจุดนะครับอ่าเดี๋ยวนพงศ์บอกได้เลยนะครับคันนี้ ISUZU D-MAX All New SPACECAB สองจุดห้า เป็นตัว Z ตัวท็อปนะครับ Highlander นะครับ นะครับเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องนะครับ อ่าสำหรับห้องเครื่องนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า ดี ดี ไอ นะครับ วี จี เอส Turbo เลยนะครับมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยสูงสุดนะครับระบบช่วยเบรก เอ บี เอส นะครับเม็ดอาร์คทุกตัวนะครับของฝากระโปรงหน้านะครับยังอยู่ครบนะครับคานหลังคานล่างนะครับเป็นคานเดิมหมดเลยนะครับมอกนะครับหรือว่าแผ่นเพจนะครับยังอยู่ครบนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูราคาค่างวดกันนิดหนึ่งนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ISUZU D-MAX All New SPACECab HI-Lander สองจุดห้า Z ตัวท็อปคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสอง นะครับหรือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับเปิดราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับท่านจะได้อะไรไปจากรถคันนี้บ้างนะครับอ่าอันดับแรกนะครับคันนี้ถ้าส่งดอกเบี้ยฟรีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับสิบสอง เดือนแรกนะครับท่านส่งอยู่แค่เดือนละนะครับ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับคันนี้ เจ็ดพัน บาทนะครับอ่าส่วนลูกค้าที่อยากส่งดอกเบี้ยปกตินะครับ ตลอดสัญญานะครับก็เพียงแค่ แปดพันสามร้อย บาทนะครับคันนี้และยังมีโปรโมชั่นดีๆนะครับขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับหรือท่านใดนะครับที่อยากได้โปรโมชั่นหรือส่วนลดยังไงนะครับก็ปรึกษานพงษ์ได้นะครับโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง เก้า ณพงษ์นะครับยินดีเป็นที่ปรึกษานะครับออกได้ทุกอาชีพจัดทำสัญญาทั่วไทยส่งรถมอบให้ทั่วประเทศนะครับหากท่านใดนะครับที่อยากได้รถคันนี้นะครับติดต่อกับณพงษ์มาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับคลิปหน้านพงษ์จะนำรถรุ่นไหนมาเสนอนะครับติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตกราบลาท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ